เลิศมากลูก น้องปีใหม่ออร่านางแบบมาเต็ม โพสแต่ละท่ามืออาชีพสุดๆ มีโมเมนต์และภาพน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูมาให้แฟนคลับได้ติดตามกดไลค์กันตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของแม่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ยิ่งโตก็ยิ่งสวย น่ารักสดใส แถมยังกล้าแสดงออกแบบสุดๆ ผ่านงานในวงการบันเทิงมามากมาย เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นพ่อกับแม่มาเต็มๆ อย่างล่าสุดแม่แอฟก็ได้โพสต์ภาพของน้องปีใหม่ลงอินสตาแกรมซึ่งน้องปีใหม่ได้โพสท่าเก่งไม่ซ้ำ แถมสีหน้าอารมณ์ inner ก็แซ่บไม่เบา สมกับมืออาชีพสุดๆ แม้แต่แม่แอฟยังคอมเมนต์แซวทันทีว่าชุดเดียวได้รูปเยอะกว่าแม่อีก น่ารักสดใสสมวัย สมก็เป็นลูกของแม่แอฟ ทักษอรจริงๆเลยล่ะค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ